ครับต่อไปเราไปดูอีกหนึ่งภารกิจของบพทหรือว่าหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่นะครับเขายังได้มีการใช้ประโยชน์จากการจากงานวิจัยเพื่อพัฒนาคนในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็มีการยกระดับวิสาหกิจชุมชนพัฒนาคุณภาพทุเรียนบ้านบาตูปูเต๊ะนะครับจึงสามารถสร้างโมเดลต้นแบบบริหารการจัดการทุเรียนอย่างครบวงจรได้นะครับซึ่งเป็นนี่เป็นภาพบรรยากาศในพื้นที่วิสาหกิจชุมชนแปลงทุเรียนคุณภาพบาตูปูเต๊ะในพื้นที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลานะครับโดยดรกิติสัจจาวัฒนาผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพทนะครับรวมทั้งคณะได้ร่วมกับนายมะสวดีสายสกานะครับหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยะลานายสุไลมานราแดงประธานวิสาหกิจแปลงทุเรียนคุณภาพบาตูปูเต๊ะและสื่อมวลชนนะครับได้เยี่ยมชมตลาดกลางซื้อขายทุเรียนวิสาหกิจชุมชนแปลงทุเรียนคุณภาพบาตูปูเต๊ะกลุ่มน้ำเขียวยะลานะครับรับฟังแนวทางความสำเร็จในการนำองค์ความรู้จากผลงานวิจัยขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นยกระดับพัฒนาขีดความสามารถของเกษตรกรในพื้นที่ดรกิติสัจจาวัฒนาเผยว่าบพทได้ใช้ชุดความรู้จากงานวิจัยตลอดจนกระบวนงานวิจัยที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและบริบทพื้นที่เข้าไปสนับสนุนในการพัฒนาคุณภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นแก่ทุเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่จังหวัดยะลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกทุเรียนมากที่สุดเมื่อเทียบกับทุกจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งบพทให้การสนับสนุนและพลังจากภาคีร่วมมือหลายภาคส่วนโดยเฉพาะสอบต.และก็สภาเกษตรทำให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถขายทุเรียนได้ในราคาดีขึ้นมากนะครับมีความมั่นคงทางอาชีพทั้งนี้นะครับยังช่วยเสริมพลังแก่วิสาหกิจชุมชนชาวสวนทุเรียนโดยเฉพาะวิสาหกิจชุมชนพัฒนาคุณภาพทุเรียนบ้านบาตูปูเต๊ะด้วยการยกระดับการพัฒนาคุณภาพประสิทธิภาพและเสริมขีดความสามารถแก่เกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการได้ครับ
ค่ะผลของการพัฒนาคุณภาพทุเรียนทำให้เกษตรกรค่ะขายทุเรียนคุณภาพได้ในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าตัวค่ะ จากเดิม ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ปัจจุบันมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ มีปริมาณรับซื้อและส่งจำหน่ายรวม สามพัน ตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีวิสาหกิจชุมชนพัฒนาคุณภาพทุเรียนบ้านปาตุปุเตะทานโต เป็นศูนย์กลางจากกลุ่มเล็กๆ ปัจจุบันมีสมาชิก สามร้อยเก้าสิบแปด รายใน สิบเอ็ด ชุมชน มีเครือข่าย ยี่สิบ กลุ่ม ครอบคลุม อำเภอทานโต อำเภอเบตง อำเภอบันนังสตา อำเภอกรมปีนัง อำเภอรามัน และอำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีพื้นที่ปลูกรวมกัน หกพัน ไร่ค่ะ เน้นการทำทุเรียนเพื่อส่งออกในนามทุเรียนยะลา สร้างทุเรียนหนามเขียว ผลผลิตเด่นของยะลา ให้ได้รับได้รับการยอมรับและความเชื่อมั่นจากผู้ส่งออก และปีที่ผ่านมาส่งออกไปจีน ยี่สิบเจ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ สร้างรายได้กว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ